สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Ohm Thanawat นะครับ วันนี้ เราจะมา รีวิวเกมที่มาจากซีรีส์ของเกาหลีที่ช่วงนี้เขาฮิตกันเรื่อง Squid Game นะครับ ก็คือได้ไป เจอ น้องใน IG ลงการเล่นเกมนี้ ผมก็เลยไปถามว่าโหลดยังไงก็คือขอบคุณน้องครับที่บอกวิธีโหลดหรือว่าเล่นเกมนี้นะครับ ก็ เราไปที่ Play Store หรือว่า App Store นะครับ แล้วก็โหลดพิมพ์เข้าไปว่า Roblox นะครับ ก็คืออันนี้เลย กดเข้าไปแล้วคือถ้าโหลดมาก็คือเราก็จะโผล่มาหน้านี้ เราก็ต้องสมัครหรือล็อกอิน ID เข้าอันนี้มานะครับ วิธีค้นหาเกมก็คือถ้าใครหากดเข้าคำว่า Squid Game แบบตรงๆเลย ก็คือมันจะโผล่ในหน้าเกม เกมแบบนี้นะครับ ก็คือมันไม่ใช่ ตอนแรกก็คือหลงไปก็คือ <laughs> ไม่ได้ถามเขาก่อนว่า มันต้อง search ว่าไงก็คือ เราต้องกดไอ้จุด3จุดที่ตรงขวาล่างนะครับกดเข้าไปมันจะมีให้เลือกแล้วกดเข้าไปตรงกรุ๊ป แล้วก็ เราก็ search เข้าไปเลย good พิมพ์ผิด good good อะไรวะ good จูจู good จูจูเลย JU JU นะก็คือกดเข้าไปเลย มันก็ขึ้นมาอันแรกเลยเราก็กดเข้าไป แล้วไอ้ตรง เนี้ยตรง buy เนี้ย เราก็กดเข้าไปเลย มันก็เลื่อนลงเลื่อนลงก่อน แล้วมันก็จะมีนี่ Fish Game นะฮะเราก็กดเข้าไปเลย แค่นี้กด เข้าไป แล้วมันจะขึ้นหน้านี้ แล้วก็คือกดเล่นเลยปุ่มสีเขียวนั่นแหละใช่เลย กดเล่นเข้าไป นี่นะครับก็คือถ้ากดเข้ามาเราคือเราจะไปอยู่ห้องนี้ห้องโถงกลางนะครับ ที่เหมือนในซีรีส์เลยแต่ตอนนี้คือมันไม่มีเบาะ <laughs> มันเป็นในซีรีส์ก็คือเป็น ที่นอนเหล็ก แต่นี่คือเป็นที่นอนไม้แล้วคือข้างหลังมันในซีรีส์ก็คือมีรูปวาดรูปอะไรต่างๆ ที่ มันน่าสนใจแต่คือในนี้ก็คือเป็นที่นอนไม้หมดเลยเว้ย แล้วคือข้างหลังกำแพงก็คือไม่มีเขียนอะไรเลย แล้วเข้ามามันก็จะมีเวลาบอกนี่เวลาถอยหลัง เราก็มาอยู่ตรงกลางวงแบบนี้ เพื่อที่จะเข้าเล่นเกมในเกมแรกนะครับ รอ ก็คือเราก็ดูได้ว่าคือ <laughs> ไอ้เหี้ย ก็คือกูต้องเซ็นเซอร์ป่าวะไอ้เหี้ยกดเข้ามาแล้วคือแบบ ไทยซองอ่ะ ก็คือแบบ ใครแซบอ่ะ ใครเงียนทักมา ไอ้เหี้ย โอ้สุด แล้วคือ นี่คนไทย คนไทยมันปากแซบอยู่แล้วครับพี่น้อง <laughs> นี่คือรอเวลานับถอยหลังนะครับ เพื่อที่จะ เล่นเกม นี่ข้างๆก็จะมีพวกรายชื่อคนที่แบบ ได้เขาเรียกว่าอะไรคะแนนมันก็มีรายชื่ออยู่ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ช่วยคุยกันอย่างมีมารยาทหน่อยได้ไหมครับเนี่ยเราก็เข้ามาในเกมแรกแล้วเกมแรกก็คือมันเกม A E I O U ใช่ มันก็จะจับเวลานับถอยหลังในการเริ่มเกม เดี๋ยวฟังเสียงมันต้องฟังเสียงด้วย นี่คือมันจะมีแบบ red อะไรวะ red zone ปะหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ ตอนเหมือนในหนังอ่ะ เริ่มเราวิ่งนำไปก่อนเลย เนี่ยคือมันร้องเสร็จ ก็คือหยุดก็คือใครที่ไม่หยุดก็คือโดนยิงเหมือนในซีรีส์เลย เราก็วิ่ง หยุด มันยังวิ่งอยู่ไม่ตายเว้ย เราเอาชัวร์ไว้ก่อนดีกว่า <laughs> หยุด ก็คือยิ่งนับเวลาก็คือมันยิ่งพูดเร็วขึ้น งงป่ะแม่งหันซ้ายหันขวาเว้ย <laughs> จะถึงแล้วจะถึงแล้ว เฮ้ยจะถึงแล้ว เฮ้ยอีกรอบมาถึงแล้วอีกรอบมาถึงแล้ว เอ้ยรอดแล้วเว้ย ไอเชี่ยมันขึ้นไปไงวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยมันขึ้นไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยปีนขึ้นไปหัวลองดูหน้ามันดิ เหมือนแค่ใส่หน้ากากแค่นั้นอ้าว ก็คือจบแล้ว แต่คือเท่าที่เล่นมาก็คือ ลองดูก็คือมันยังกลับไปเกมเก่าอ่ะคือเกมหนึ่งอ่ะ ก็คือจะไปเกม2ก็คือ ไปยังไงแค่นั้นแหละ โอเคถ้า จบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่าถ้า เดี๋ยวไปหาวิธีการ ที่จะไปด่านเกม2ก่อนไม่รู้ว่ามันต้องข้ามวันหรือเปล่าหรือว่ายังไงไม่รู้มันหรือว่ามันแล้วแต่วันไม่รู้ว่า จะยังไง ก็คือเดี๋ยว ถ้ายังไงก็เดี๋ยวมาอัดต่อ โอเค อ่ะเดี๋ยวอ่ะวิ่งดูอ่ะไม่หยุดวิ่งอ่ะตายตายโอเคจบแค่นี้ <laughs> โอเคครับแล้วจบแค่นี้นะครับบายบาย